สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเอ่อสกูชี่ทั้งหมดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ นี่นะคะในนี้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันแรกกันเลย อันแรกนะคะเป็นเอ่อ เอ่อ จัมโบ้แพนด้าบอลนะ ถ้าเรียกผิดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มีสองหน้านะ ของของไม่แท้นะคะ นี่นะคะเป็นพวงกุญแจ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นข้าวโพดยืดค่ะ นุ่มมากเลย ไม่ใช่ของแท้นะ อึ๊บ เออ นะคะยืดขอยืดแค่นี้นะ นี่นะคะก็จะมีสายอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่สายยืดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปเป็นโดนัท เอ่อ มีถั่วราดแล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นที่ติดตู้เย็น ไม่ใช่ของแท้นะ ชิ้นต่อไปเป็นขนมปัง ขนมปังที่ติดตู้เย็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ราดด้วยวิปครีม สตรอเบอรี่ แล้วก็ส้มนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปเลย ต่อไปเป็นคัพเค้กสีส้มนะคะ ราดด้วยนี่นะคะเจลลี่สีส้มแล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็มีใบไม้นะคะ แล้วก็วิปครีม แล้วก็ช็อกโกแลตแข็งนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ไม่ใช่ของแท้นะที่ติดตู้เย็นเหมือนกัน ต่อไปเป็นขนมปังราดด้วย มายองเนสแล้วก็ มะเขือราดด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็ไส้กรอกหรือว่า หรือว่าหัวหอมไม่รู้นะคะ นี่นะมีที่ติดตู้เย็นไม่ใช่ของแท้ค่ะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรรบกวนบ้างนะคะ ชิ้นต่อไปเป็นคัพเค้กเหมือนกันนะคะ แบบเป็นคัพเค้กอันเล็กนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะที่ติดตู้เย็นตรงนี้นะคะ เป็นสีส้มนะ เรามีสองสีแล้วเราแบ่งไปให้เพื่อนแล้วนะคะ เรามีเราเลือกสีส้มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอให้ทำภาพไม่ซูมก่อนนะ จะมีวัฟเฟิลตรงนี้นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ น่าจะเป็นถั่ว แล้วก็ราดด้วยวิปครีมนะ ไม่ใช่ของแท้ นี่ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน ต่อไปเป็นไอติมสีฟ้านะคะ รสบลูเบอร์รี่นะ น่าจะเป็นรสบลูเบอร์รี่เพราะว่าเป็นสีฟ้า ราดด้วยเม็ดๆนะคะ ไม่ใช่ของแท้ มีพวงกุญแจค่ะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ ต่อไปเป็นสวีททอยกล้วยนะคะ หน้าหายไปหมดแล้วนะ <laughs> ตรงนี้จะเป็นเอ่อเชือกสีดำนะคะ แสงสะท้อนนะ นี่นะคะหน้า เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นเอ่อซาลาเปา ที่เลอะแต่ว่าซาโลแต่ไม่ใช่ของแท้นะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจด้วยซาโลอยู่นะ เพราะว่าเราตอนนั้นเราชอบเอาแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นไอติมแท่งนะคะ แต่ว่าแท่งขาดนะคะ อันนี้จะมีไส้เป็นสีเขียวนะคะซาโลไม่ใช่ของแท้ แท่งขาดนะคะ มีตำหนิ ทุกอันน่าจะมีตำหนินะ เดี๋ยวเอาไปให้ดูทีหลังนะคะ สโลมีพวงกุญแจนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นไข่ Hello Kitty สองหน้าสีชมพู ไม่ใช่ของแท้ อันนี้เราซื้อเอง ยี่สิบบาท ตอนนั้นเราไปแข่งไงก็เลยได้ซื้อมานะ นี่ มีพวงกุญแจด้วย อันนี้เป็น Hello Kitty กอดกับตุ๊กตา อันนี้เป็น Hello Kitty เอ่อ อะไร นกเกาะมือนะ ไม่ค่อย slow เท่าไหร่แต่ก็ slow อยู่นิดหนึ่ง นี่นะคะ มีพวงกุญแจด้วย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นขนมปัง Hello Kitty นะคะ ราดด้วยแบบเป็นเม็ดๆนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ ราคาอันนี้ที่เราจำได้นะคะ ทั้งหมดแล้วก็จำไม่ได้ด้วย ขอไม่บอกนะราคาทั้งหมด แต่อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ แค่มารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดเฉยๆนะ ไม่ค่อย slow ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นพวงกุญแจน่ารักมาก เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นบันโดนกัดราดด้วยเม็ดๆนะคะ แล้วก็วิปครีมนะ ก็เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีเม็ดๆอยู่ข้างใน ไม่ค่อยไม่ค่อย slow นะ ไม่ slow อะค่ะ แต่ว่านุ่ม อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ นุ่มมาก เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นเม็ดถั่วทานตะวันนะ ไม่ใช่ของแท้ค่ะ ไม่ค่อย slow แต่ slow อยู่นิดหน่อยนะคะ มีพวงกุญแจด้วย ไม่ใช่ของแท้นะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปเป็นหัวกะโหลก มีไส้ตรงตานะ จะมีหนอนอยู่ข้างในนะคะ มีหลายสีนะคะ มีสีส้มสีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงที่เราไปซื้อมานะคะ นี่มีตาด้วยนะคะ ตาสีนี้แล้วก็มีหนอนอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นทาร์ตไข่นะคะ นี่มีไข่อยู่ในนี้นะคะ เป็น ไม่ค่อย slow นะ แต่ slow อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ นี่มีพวงกุญแจด้วย ชิ้นต่อไปเป็นคัพเค้กเล็กนะคะ slow อยู่นิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ของแท้ค่ะ มีพวงกุญแจด้วย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นมาการองสีชมพูนะคะ มีหลายสีนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็นสีชมพูค่ะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ มีพวงกุญแจด้วยค่ะ slow อยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นสกุชชี่หน้าแพนด้านะคะ สีม่วงค่ะ มีหลายสีนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็นสีนี้นะคะ ไม่ใช่ของแท้ค่ะ มีพวงกุญแจด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นลีลาคุมะมีไส้นะคะ มันมีหลายสีนะคะแต่เอ้ยมันมันมีแค่สีสีเดียวนะคะ ไม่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 มีสีดำนะคะ ไม่มีสีขาวค่ะ ตรงไส้นะคะ จะเป็นสลามตรงนี้นะคะสีๆค่ะ แข็งนะคะ แล้วก็จะมีของเบดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้จะเป็นหนุ่ยนะ ถ้ารู้ว่าเป็นของใครก็ช่วยบอกด้วยนะคะ มีตำหนิ มีตำหนิ ไม่มีตำหนิ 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 มีตำหนิ มีตำหนิ มีตำหนิอยู่นิดหน่อย มีตำหนิ ไม่มีตำหนิ มีตำหนิแค่ตรงนี้เองนิดหน่อย ไม่ใช่ตำหนินะ มีตำหนิ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้ ไม่มีตำหนิ ตำหนิ มีตำหนิ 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 ตำหนิ ตำหนิ มีตำหนิเยอะมาก
แผ่นเส้นนี้
ไม่มีตำหนิเลย แม่เหล็ก